สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการติ่งทอล์กพบกับพวกเราสองคนกันอีกเช่นเคยนะครับผมชูครับ
และดิฉันเบนค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่รับรองว่าโดนใจใครหลายๆคนที่กำลังฟังเราอยู่ตอนนี้แน่นอนเลยค่ะ
ใช่เลยครับเพราะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบ เถียงกันมาเยอะแล้วแต่ก็สนุกทุกทีนั่นก็คือเรื่องติ่งหน้างาน vs ติ่งหน้าจอนั่นเองครับ
แค่ได้ยินชื่อก็รู้สึกถึงความมันแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าใครกันแน่คือสุดยอดติ่งตัวจริงในสมรภูมิการสนับสนุนศิลปินดาราที่เราเลิฟๆกันเนี่ยค่ะ
เอาล่ะครับก่อนอื่นเลยขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนว่าติ่งหน้างานกับติ่งหน้าจอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่จะได้เข้าใจตรงกันครับ
ค่ะติ่งหน้างานเนี่ยก็คือพวกแฟนคลับที่แบบทุ่มเทสุดๆทั้งแรงกายแรงใจบางทีก็แรงเงิน เพื่อออกไปเจอศิลปินที่งานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตแฟนมิทติ้งอีเวนต์ต่างๆ คือต้องไปเจอกับตัวจริงสัมผัสบรรยากาศจริงได้ฟินกับออร่าศิลปินแบบใกล้ๆติดขอบเวทีไปเลย
ส่วนติ่งหน้าจอก็คือกลุ่มที่เน้นความสะดวกสบายครับขอแค่มีเน็ตมีมือถือมีคอมก็พร้อมจะ support ศิลปินได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะดูไลฟ์ดู stream กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ปั่นวิวให้ศิลปินรัวๆอยู่ที่บ้านหรือจะเปย์ของออนไลน์ให้ศิลปินแบบจัดเต็มก็สบายๆเลยครับ
ฟังดูแล้วก็ต่างกันชัดเจนเลยนะคะคุณชู ว่าแต่คุณชูเนี่ยต้องเป็นสายติ่งหน้าจอแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
เหมือนรู้ใจเลยนะครับ ก็ต้องยอมรับครับว่าทุกวันนี้ชีวิตมันเร่งรีบเนาะแถมยังมีอะไรที่ให้ทำเยอะแยะการได้นั่งหน้าจอดูไลฟ์สวยๆฟังเพลงเพราะๆจากศิลปินที่เราชื่นชอบเนี่ย มันคือความสุขที่หาไม่ได้ง่ายๆไม่ต้องไปเบียดไม่ต้องไปเดินทางไกลเลยครับ
ดูท่าจะสบายจริงๆล่ะค่ะ แต่สำหรับเรานะคะ เราคือสายหน้างานตัวจริงเสียงจริง ไม่มีอะไรจะฟินเท่ากับการได้ไปยืนหน้าเวที ได้เห็นศิลปินแบบใกล้ๆ ได้ตะโกนเรียกชื่อ ได้ร้องเพลงตามดังๆ ไปพร้อมกับแฟนคลับคนอื่นๆ บรรยากาศแบบนั้นมันหาที่ไหนไม่ได้จริงๆนะคะ
มุมมองและเหตุผลติ่งหน้าจอ เห็นภาพเลยครับว่าสายงานหน้างานที่ทุ่มเทจริงๆแต่เบนซ์ครับลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเราติ่งหน้าจอเนี่ยเรา support ศิลปินได้หลายทางมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปั่นวิวเพลงใน YouTube ให้ถึง100 ล้านวิวการกดโหวตให้ศิลปินได้รับรางวัลต่างๆหรือแม้กระทั่งการซื้ออัลบั้มดิจิทัล หรือแม้แต่การ donate ให้ศิลปินผ่านแพลตฟอร์มต่างๆมันเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ทำได้ตลอดเวลาจริงๆนะครับเราสามารถช่วยกระจายข่าวได้แบบ real time เลยนะกดแชร์ลงโซเชียลมีเดียส่วนตัวชวนเพื่อนๆมาฟังมาดูทำให้เพลงศิลปินติดเทรนด์ได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องรอให้ไปเจอที่งานอีเวนต์เลยครับความเร็วในการ support ตรงนี้ติ่งหน้าจอทำได้ดีกว่ามากๆเลยครับ แล้วเรื่องความสะดวกสบายเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องการเดินทางรถติดที่จอดรถหรือแม้แต่สภาพอากาศที่คาดเดาไม่ได้เลยครับ แค่มีอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถเชื่อมต่อกับศิลปินได้ทุกที่ทุกเวลา จะนอนอยู่บ้านจิบกาแฟชิลๆก็ดูไลฟ์สดหรือดูคลิปเบื้องหลังการทำงานของศิลปินได้หมดเลยครับ ที่สำคัญนะครับบางทีติ่งหน้าจอเนี่ยไม่ได้มีแค่คนที่ไม่สะดวกไปทำงานเท่านั้นนะครับแต่ยังมีกลุ่มคนที่ไม่ อาจจะมีงบประมาณจำกัดด้วยการ support ผ่านช่องทางออนไลน์จึงเป็นทางเลือกที่เข้าถึงง่ายและไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงเท่ากับการไปหน้างานจริงๆครับผม
ค่ะและต่อมามุมมองและเหตุผลติ่งหน้างานนะคะ นั่นก็จริงค่ะคุณชูแต่ว่าการไปหน้างานเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยนะคะ การได้ไปหน้างานเนี่ยเราได้เจอกับเพื่อนๆติ่งด้วยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ได้เจอสิ่งสังคมใหม่ๆ ได้รับพลังบวกจากคนคอเดียวกันบางทีก็ได้ของที่ระลึกพิเศษจากงานที่หาที่ไหนไม่ได้เลยนะคะ แถมบางงานก็มีกิจกรรมพิเศษให้เราได้ร่วมกับศิลปินด้วย อย่างเช่นไฮทัชหรือแฟนไซน์ มันเป็นประสบการณ์ที่เงินซื้อไม่ได้จริงๆนะคะ คุณชูคะลองนึกภาพตามนะคะ วันที่เราได้ไปยืนอยู่ท่ามกลางทะเลแสงไฟสีประจำวง ได้ยินเสียงแฟนคลับตะโกนเชียร์ศิลปินพร้อมๆกัน บรรยากาศนั้นมันเป็นอะไรที่ขนลุกมากเลยค่ะ ความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานมหาศาลที่ส่งตรงไปถึงศิลปิน มันคือความสุขที่ไม่มีจอไหนให้เราได้เลยค่ะ และอีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือการไปหน้างานมันแสดงให้ศิลปินเห็นถึงความรักและความทุ่มเทของเราจริงๆนะคะ การที่ศิลปินเห็นแฟนคลับมารอเยอะๆ มารวมตัวกันเยอะๆเนี่ย มันคือพลังบวกที่ส่งไปหาศิลปินได้โดยตรงเลยนะคะ ศิลปินเองก็จะรู้สึกได้ถึงกำลังใจที่แท้จริงของจากแฟนคลับ ที่มาอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่แค่ยอดวิวหรือยอดไลค์บนหน้าจอค่ะ นอกจากนี้บางครั้งการไปหน้างานเราอาจจะได้เห็นโมเมนต์พิเศษพิเศษที่ไม่ได้ออกสื่อก็ได้นะคะ เช่น ศิลปินหันมายิ้มให้ หรือมีการพูดคุยเล่นกับแฟนคลับเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นแค่ตรงนั้น ตรงหน้าเราเท่านั้น โมเมนต์เหล่านั้น ล่ะค่ะ ที่กลายเป็นความทรงจำที่มีค่ามากๆของคนเป็นติ่งหน้างาน
อุปสรรคและความท้าทาย ฟังดูน่าสนใจนะครับ แต่ว่าการไปหน้างานเนี่ยมันมี อุปสรรคเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งเรื่องค่าเดินทาง ค่าบัตรคอนเสิร์ตที่แม่แบบว่าแพงหูฉี่ บางทีต้องไปต่อคิวตั้งแต่เช้ามืด ไหนจะเรื่องความปลอดภัยที่อาจเกิดขึ้นจากคนเยอะๆ อีกไหน ไหนจะเรื่องการต้องจัดสรรเวลาให้ตรงกับงานของศิลปินอีก บางคนต้องลางานลาเรียนไปนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ คือบางทีนะครับ การที่ต้องลงทุนทั้งเวลาและเงินไปเยอะๆเนี่ย มันก็อาจทำให้เราเหนื่อยล้าได้ง่ายๆเลยนะครับ บางคนต้องทำงานต้องเรียน แต่ก็อยากไปเจอศิลปิน หมายความว่าต้องจัดตารางชีวิตให้วุ่นวายมากขึ้นไปอีกเลยครับ ผมเคยได้ยินเรื่องที่แฟนคลับบางคนต้องยอมเสียสละอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะได้ไปเจอศิลปินนะครับ เช่น อดข้าว อดนอน หรือแม้กระทั่งมีปัญหาเรื่องเงินตามมา มันก็อาจจะส่งผลเสียต่อการใช้ชีวิตได้เหมือนกันครับ
อุ๊ยที่คุณชูพูดมาเมื่อสักครู่นั้นมันก็ตรงกับที่เราเคยทำมาก่อนนะคะ แต่ว่าอันนั้นน่ะก็ต้องยอมรับค่ะว่ามันมีข้อจำกัดอยู่บ้างแต่สำหรับเรานะคะความสุขที่ได้จากการไปเจอศิลปินตัวจริงมันคุ้มค่ากับความเหนื่อยยากทุกอย่างเลยค่ะ อีกอย่างการไปหน้างานมันแสดงให้ศิลปินเห็นถึงความรักและความทุ่มเทของเราจริงๆนะคะ การที่ศิลปินเห็นแฟนคลับมารอเยอะๆมารวมตัวกันเยอะๆเนี่ยมันคือพลังบวกที่ส่งไปให้ศิลปินได้โดยตรงเลยค่ะเลยนะคะใช่ค่ะอาจจะมีค่าใช้จ่ายมีความเหนื่อยบ้างแต่สำหรับเราแล้วมันคือการลงทุนเพื่อความสุขทางใจที่ประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ และอีกอย่างนะคะการได้ไปเจอเพื่อนๆในด้อมเดียวกันเนี่ยมันสร้างมิตรภาพที่ดีมากๆเลยนะคะ เราได้พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลแบ่งปันความชอบร่วมกันเหมือนเราได้อยู่ในครอบครัวใหญ่ๆที่มีศิลปินเป็นศูนย์กลางค่ะบางครั้งอุปสรรคเหล่านี้กลับเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นถึงความตั้งใจ จริงของแฟนคลับด้วยซ้ำนะคะ ใครที่ผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้จนถึงงานนั้นแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและพลังใจที่แข็งแกร่งมากเลยค่ะ
มิติใหม่ของการสนับสนุนออนไลน์ vs ออฟไลน์ ผมก็เห็นด้วยนะครับว่าการได้เจอตัวจริงมันเป็นความรู้สึกที่พิเศษจริงๆ แต่บางทีนะครับการที่เราอยู่หน้าจอเนี่ยเราก็ได้เห็นศิลปินในมุมที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่น การดูเบื้องหลังการทำงาน การได้เห็นชีวิตประจำวันของศิลปินที่ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ มันทำให้เราได้ใกล้ชิดกับศิลปินในอีกมิติหนึ่งนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยเลย ลองนึกดูนะครับ สมัยนี้มีคอนเทนต์เยอะแยะมากมายที่ศิลปินสร้างขึ้นมาเพื่อแฟนๆ โดยเฉพาะเช่น vlog ส่วนตัวรายการวาไรตี้ออนไลน์ หรือแม้แต่การไลฟ์พูดคุยแบบเป็นกันเองบนแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ติ่งหน้าจอสามารถเข้าถึงได้ง่าย และได้เห็นศิลปินในมุมที่ผ่อนคลาย เป็นธรรมชาติ ซึ่งบางทีอาจจะไม่ได้เห็นจากเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ๆกันก็ได้นะครับ แถมการ support ออนไลน์เนี่ยมันวัดผลได้ชัดเจนกว่าด้วย อย่างเช่น ยอดวิว ยอด stream ยอดโหวต คะแนนต่างๆ ที่ศิลปินได้รับจากการสนับสนุนของแฟนๆ มันเป็นตัวบ่งชี้วัดความนิยมที่สำคัญและส่งผลต่อโอกาสในอนาคตของศิลปินได้โดยตรงเลยนะครับ
แต่การได้เห็นศิลปินแบบคิดเรียวๆตอนอยู่บนเวที ตอนได้ยินเสียงร้องสดๆ ตอนได้เห็นสีหน้าท่าทางจริงๆของศิลปิน มันคือความฟินระดับ 1000%เลยนะคะ มันคนละ feel กับการนั่งดูผ่านจอเลยค่ะ เหมือนเราได้เป็นส่วนหนึ่งของ moment พิเศษนั้นจริงๆ คุณชูคะ มันเหมือนกับการที่เราได้สัมผัสพลังงานจริงๆค่ะ พลังงานของเสียงดนตรีที่สั่นสะท้อนไปทั่วตัวเรา พลังงานจากเสียงกรี๊ดของแฟนคลับรอบข้าง และพลังงานจากรอยยิ้มของศิลปินที่ส่งมาถึงเรา มันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราดื่มด่ำไปกับช่วงเวลานั้นอย่างเต็มที่ ไม่มีอะไรมาขัดจังหวะได้เลยค่ะ และอีกอย่างนะคะ การได้ไปอยู่ในบรรยากาศนั้น มันคือการสร้างความทรงจำร่วมกัน ระหว่างศิลปินกับแฟนคลับนะคะ ซึ่งเป็นความทรงจำที่มีชีวิตชีวา และสามารถเล่าต่อให้คนอื่นฟังได้อย่างเต็มปาก เต็มคำว่าฉันอยู่ที่นั่น และสามารถเล่าต่อให้คนอื่นฟังได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่า ฉันอยู่ที่นั่น ฉันได้ยินสิ่งนั้นด้วยตาของฉันเอง และสามารถเล่าต่อให้คนอื่นฟังได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่า ฉันอยู่ที่นั่น ฉันได้เห็นสิ่งนั้นด้วยตาของฉันเอง มันเป็นความภาคภูมิใจเล็กๆของคนเป็นติ่งเลยค่ะ
ความหลากหลายคือสีสันของโลกติ่ง เอาล่ะครับ ฟังดูแล้วทั้งติ่งหน้างานและติ่งหน้าจอก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับ ผมว่าจริงๆแล้วมันไม่มีใครเป็นสุดยอดติ่งตัวจริงหรอกนะครับ เพราะความรักและความสนับสนุนที่เรามีให้ศิลปินนั้นมาจากใจเหมือนกัน
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นติ่งหน้างานหรือติ่งหน้าจอ สิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เราได้สนับสนุนศิลปินที่เรารักในแบบที่เราสะดวก และมีความสุขกับมันที่สุด
ใช่เลยครับ บางคนอาจจะเป็นทั้งติ่งหน้างานและติ่งหน้าจอด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะบางทีโอกาสก็ไปหน้างาน แต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆ ก็ขอ support อยู่หน้าจอ
จริงค่ะ เราเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่เป็นติ่งทั้งหน้างานและติ่งหน้าจอ ความรู้สึกมันต่างกันมากจริงๆค่ะ ซึ่งนั่นแหละค่ะ คือความหลากหลายและสีสันของโลกติ่ง ที่ทำให้วงการนี้มีชีวิตชีวาและไม่น่าเบื่อเลยค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเลือก support ศิลปินในรูปแบบไหน ขอให้เป็นไปตามความสะดวกและทรัพย์ที่เรามีนะครับ เพราะความตั้งใจและพลังใจจากแฟนคลับทุกคน มีความหมายกับศิลปินเสมอครับ
และที่สำคัญที่สุดคือ อย่าให้การเป็นติ่งมาเบียดเบียนการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ หรือทำให้เราต้องลำบากมากจนเกินไปนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วการมีความสุขกับการติ่งคือสิ่งที่เราควรที่จะได้รับค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเปย์หนักซื้อบัตร VIP ทุกคอน หรือสายปั้นวิวรัวๆ นอนเฝ้าหน้าจอ สิ่งเหล่านั้นล้วนมีความสำคัญและมีคุณค่าในแบบของมันเองครับ
และไม่ว่าคุณจะเป็นติ่งแบบไหนนะคะ เราก็เป็นส่วนหนึ่งของ community แฟนคลับที่ยิ่งใหญ่ ที่พร้อมจะส่งกำลังใจให้กับศิลปินที่เราชื่นชอบเสมอค่ะ
หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้รับความบันเทิงและได้ข้อคิดดีๆเกี่ยวกับการเป็นติ่งไม่มากก็น้อยครับ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่รับรองว่าสัปดาห์หน้าเราจะมีหัวข้ออะไรสนุกๆมาพูดคุยกันอีกแน่นอน
EP หน้าเราจะมาพูดคุยกันเรื่อง ความสัมพันธ์ของแฟนคลับกับเพื่อนในด้อม เพื่อนแท้หรือคู่แข่ง อย่าลืมติดตามพวกเรากันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ